ทำรีวิวสินค้าหรือบริการของเราให้ Google เห็นดาวทำอย่างไร พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำรีวิว product หรือว่ารีวิวสินค้าบริการของเรานะครับ ให้เวลาที่ Google Search ขึ้นมาเจอแล้ว มันมีดาวขึ้นมานั่นเองนะครับ ลองมาดูกันครับว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าเทคนิคใหม่ๆออกมา เราก็จะได้เรียนรู้ทันทีเลยครับ ไปดูวิดีโอกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะสร้างโพสต์รีวิวนะครับ เราก็ต้องไปทำการติดตั้งปลั๊กอินตัวหนึ่งก่อนครับ ให้เราไปที่ตรงนี้เลยปลั๊กอินนะครับผม แล้วก็ add new ตรงนี้ครับ คลิกลงไปเลยครับ คลิกมาแล้วนะครับ ไป search ตรงนี้เลยนะครับผม search หาคำว่า product นะครับผม review อย่างนี้นะครับผม product review แล้วรอสักครู่ครับผม ตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นผลการค้นหาขึ้นมาแล้ว ก็จะเจอกับปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Product Review Lite ตัวนี้นะครับ คนก็ใช้เยอะพอสมควรนะครับผมก็ 40,000 คน แล้วก็เรตติ้งก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ให้เราไปกดคลิกที่นี่เลยครับผม Install Now ได้เลยครับ คลิกลงไปเลย หลังจากที่เรากดติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Activate เปิดการใช้งานตรงนี้ครับ คลิกลงไปเลยครับ ตอนนี้นะครับ เราทำการเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองสร้างโพสต์รีวิวกันก่อนสักหนึ่งโพสต์ครับ เราไปที่นี่ครับ โพสต์ตรงนี้ครับ หรือว่าบทความนะครับผม แล้วเราไปที่ add new กันเลย เราคลิกลงไป1ทีครับ ตอนนี้นะครับ คลิกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตั้งชื่อรีวิวก่อน รีวิวแบบนี้นะครับผม ตู้เย็นแล้วกันนะครับผมแบบนี้ เรารีวิวตู้เย็นนะครับ เราก็จะบอกว่าตู้เย็นเป็นอย่างไรนะครับผม ตรงนี้เราพิมพ์ไปแล้วนะครับผม อย่าลืมเวลาที่เราทำบทความก็อย่าลืมใส่ตัว read more นะครับผม เดี๋ยวผมใส่เข้าไปก่อน read more ปุ๊บ แบบนี้ครับ แล้วก็เราจะพิมพ์พารากราฟใหม่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรายละเอียดตู้เย็นนะครับผม เป็นตัวอย่างก่อน เสร็จแล้วนะครับ เจ้ารีวิวนี้นะครับ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดใช้งานมันก่อนนะครับ ให้เราไปที่แท็บนี้ครับ เราไปที่แท็บ Document ก่อนตรงนี้นะครับผม เราคลิก1ที มันจะมีตัวเลือกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ Is this post a review นะครับผม เราต้องติ๊กเปิดก่อนตรงนี้ครับ เราคลิก1ทีครับ พอเราคลิกแล้วนะครับ เขาก็จะมีตัวดาวเนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับผม ก่อนหน้านี้มีแค่เฟืองนะครับ เห็นไหม พอเรามีคลิกมามันก็จะมีดาวนะครับ คลิกเสร็จแล้วตรงดาวตรงนี้เราต้องใส่รายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นเรารีวิวตู้เย็นนะครับผม ยี่ห้อ A แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รายละเอียดลงไปนะครับProduct Image Link Click เราจะเลือกเป็น Show Whole Image หรือว่าจะเลือกเป็น Open Affiliate Link Affiliate Link หมายความว่าถ้าเรารีวิวแล้วมีคนคลิกลิงก์ของเราเนี่ยก็จะไปโผล่ที่เว็บร้านค้านะครับ เป็นการทำ Affiliate นั่นเอง เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ลิงก์ก็ใส่ลิงก์บริเวณนี้ แล้วก็ใส่ button text ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ Product Price สมมุติว่าตู้เย็นของเรา 9,000 บาท นะครับผม แบบนี้เราก็ใส่ลงไป Product Option เปิดดูสักหน่อยปึ้ง นี่ Product Option ก็คือการรีวิวนั่นเองครับ เราสามารถที่จะรีวิวให้คะแนนได้ตรงนี้เลยครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตู้เย็นสีสันนะครับผม รีวิวสีตู้เย็นเป็นยังไงครับ สีสันแล้วก็คะแนนตรงนี้นะครับ มันเต็ม100คะแนนนะครับ เราใส่สัก 70 ดูนะครับผมแบบนี้จะได้มีความแตกต่างนะครับ 70 เสร็จแล้วนะครับ เราเพิ่ม option อื่นๆได้ครับ อย่างเช่นความจุนะครับผม ความจุเราก็ใส่ลงไป เอาเท่าไหร่ดี เอาสัก 90 นะครับผม จะได้มีความแตกต่างนะครับอีก option หนึ่งละกันนะครับ นอกจากความจุแล้วเรายังรีวิวในแง่ของความทนทานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่คะแนนไปนะครับคะแนนความทนทานอาจจะเอาสัก 60 ให้มันต่างกันนะครับ เราจะได้เห็นภาพ เสร็จแล้วนะครับ pro กับ con แปลว่าอะไร เอายุบตรงนี้ก่อน pro นะครับผม เราคลิกตรงนี้เปิดหน่อย pro คือข้อดีนะครับผม ข้อดีอย่างเช่น กระทัดรัดนี่ ไม่เปลืองที่บ้านนะครับ แบบนี้ ข้อดีเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ ราคาดี โอเคนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ con นั่นเอง con เนี่ยฝรั่งใช้คำว่า con เป็นข้อเสียนะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งที แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ข้อเสียคือไม่เย็นนะครับ นี่ตู้เย็นแบบไม่เย็นเป็นยังไงครับ มีข้อเสียอื่นๆอีกไหมแล้วก็เพิ่มไปได้นะครับ add ขึ้นมาได้นะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปได้เลย เราจะบอกว่าสีไม่สดอย่างนี้นะครับผม ใช้แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เรารีวิวเสร็จแล้ว เราก็กด publish 1 ทีครับผม ปุ๊บ กด publish อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเผยแพร่ พอเผยแพร่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันครับ ตอนนี้นะครับ เผยแพร่แล้วเราไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราคลิกไปที่หน้าบล็อกของเราก่อนนะครับผม เพราะเราโพสต์รีวิวอยู่ในนี้ มันต้องเป็นโพสต์ล่าสุดนะครับ นี่รีวิวตู้เย็นเราคลิก1ทีนะครับ ดูซิว่าตู้เย็นเป็นยังไง เห็นไหมครับ ตู้เย็นยี่ห้อ A ราคา 9,000 บาท โปรข้อดีก็คือกระทัดรัดไม่เปลืองพื้นที่บ้าน นี่ไม่เย็นสีไม่สดนะครับ con ส่วนอันนี้เป็นคะแนนนะครับที่เราให้ไว้ เห็นไหมครับผม เราสามารถเห็นได้เลย อันนี้ก็คือได้คะแนนเต็มเท่าไหร่นั่นเอง พอเรารีวิวแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่จริงๆเนี่ยเราสามารถใส่รูปให้มันได้ด้วย ไปดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดกากบาทปิดไปก่อนนะครับผม เราอยู่ที่รีวิวอยู่นะครับผม ตรงนี้รีวิวอยู่นะครับ เราสามารถที่จะ choose or upload image ของรีวิวตรงนี้เลยก็ได้นะครับผม เราลองกด choose เลยตรงนี้นะครับผม เราอยู่ที่ดาว เรากดตู้เย็น อันนี้ตู้เย็น ภาพตู้เย็นผมเตรียมไว้ละ เสร็จแล้วนะครับ เราไปที่ตัว setting ตัวนี้ ตรงนี้มันก็จะมี document อยู่นะครับผมตรงนี้ เรากดไปที่ feature image ดู เราสามารถใส่รูปภาพประจำเรื่องได้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู รูปภาพประจำเรื่องของเราเนี่ย เราสามารถใส่ให้มันต่างกับเจ้าตัว review image ได้นะครับ เราลองเซตดู ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราลองเซตแล้วกดอัปเดตนะครับตรงนี้ เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันก่อนนะครับ ตรงนี้เราใส่ document นะครับผม เราใส่ feature image เป็นรูปนาฬิกานะครับเมื่อกี้เป็นรูปนาฬิกาตัวนี้ ทีนี้ที่ดาวนะครับผม ที่ดาวหรือว่ารีวิวของเราเราใส่เป็นรูปตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเว็บไซต์ของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับลงมาดูครับว่ารีวิวตู้เย็นเป็นอย่างไร มันเป็นหน้าตาอย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรากด refresh 1ทีนะครับผม refresh มาแล้วนะครับ นี่คือ feature image ครับ รูปภาพประจำโพสต์ ส่วนรูปรีวิวครับเขาก็จะเอาตู้เย็นมาให้เรานะครับผม เราสามารถคลิกดูรูปได้ มันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ เป็นรูปตู้เย็นแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้ครับส่วนประกอบต่างๆในนี้ เราสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตั้งค่าอย่างไร สำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เรามาที่นี่ครับ มาที่ตรงนี้ก่อน view post ก่อนเพื่อออกจากหน้าจอเขียนบทความนะครับผม แล้วเราก็ไปข้างล่างครับตรงนี้ มันจะมีคำว่า product review อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราคลิกไปที่ product review ตรงนี้ครับ คลิกลงไปเลย พอเราคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับออปชันมากมายครับ อย่างเช่นอันแรกเลยนะ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะเอารีวิวเนี่ยไปอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่างของเนื้อหานะครับ ปัจจุบันมันอยู่ด้านล่างอยู่ผมปล่อยไว้อย่างนี้ แต่ถ้าใครชอบด้านบนก็แก้ไขได้ครับ Show review comment หมายความว่าให้คนที่คอมเมนต์บทความสามารถใส่รีวิวได้ด้วยนะครับ นี่เราก็ตอบ yes ไปนะครับ เปิดใช้งานดู rating scale ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเต็ม 10 อยู่ เราจะเปลี่ยนเป็นเต็ม 5 ก็ได้เราลองเปลี่ยนเลยนะครับ Comment rating style เนี่ยเราจะเลือกเป็น slider หรือว่าจะเลือกเป็นดาวก็ได้ผมเลือกเป็นดาวให้ดูแล้วกัน เวลาคนคอมเมนต์เขาก็จะใส่ดาวได้นั่นเองครับ Visitor Review Influence หมายความว่าเมื่อกี้เนี่ยเราสร้างโพสต์ เราเป็นคนเขียนโพสต์เอง เรารีวิวเอง เราให้คะแนนเองเนี่ยเราสามารถให้ได้ละ ทีนี้ครับ ข้อนี้หมายความว่าจะเอาคะแนนจากคนที่รีวิวในคอมเมนต์มาคิดด้วยไหมนะครับ แล้วถ้าคิดเนี่ยจะให้อัตราส่วนเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าเราให้อัตราส่วน 50% เขาก็จะเอาตัวจากรีวิวมา 50% แล้วก็เอามาจากของเราอีก แล้วเอามาแบ่งกันนั่นเองนะครับผม เอามาคำนวณแล้วก็ค่อยมาแสดงผลครับเดี๋ยวผมเลือกไปที่ 50% ก่อนครับ จากนั้นนะครับ number of pro con เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าสูงสุดมีเท่าไหร่ตรงนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน content width ถ้าเราไม่ใส่นะครับผม เราก็จะมีกล่องรีวิวอยู่ในเนื้อหาของเราแบบเต็มๆนะครับ หรือเราสามารถที่กำหนดได้ว่าจะกว้างเท่าไหร่ใส่เป็นตัวเลขลงไปนะครับ ตรงนี้ disable lightbox ก็คือตัวที่เราคลิกรูปภาพ product ขึ้นมานะครับ จะเป็น pop up ขึ้นมาอยู่ตอนนี้ ถ้าเราไป disable มันโดยการ yes เนี่ย มันก็จะไม่มี pop up แบบนั้นนะครับ แต่ผมแนะนำว่า no ไปดีกว่า ส่วนตรงนี้ Rich Snippet ตัวนี้เราเปิดไว้นะครับ มีผลใน SEO มันก็จะทำให้เว็บไซต์ของเราขึ้นดาวได้ใน Google นั่นเองครับ Enable Review Post Type หมายความว่าเราจะใช้ Post Type ที่เป็นรีวิวโดยตรงนะครับ ที่ไม่ใช่บทความ ถ้าเกิดว่าเปิดมันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผม yes ให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปิดไว้เนี่ยก็จะเป็นแบบปัจจุบันนะครับ Enable AMP CSS โอนี้โอเคอยู่แล้ว เรากด Save Change 1 ที ตรงนี้นะครับ พอ Save Change แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาที่นี่ครับ มาที่ Dashboard 1 ทีครับมาที่ Dashboard 1 ทีนะครับผม เราลงมาดู มันก็จะมีตัวรีวิวตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แต่เดิมเนี่ยเราใช้ตัวโพสต์อยู่นะครับเขาก็จะให้เราสามารถเขียนรีวิวได้ในรีวิวโดยตรงนั่นเอง แต่เราก็ต้องดึงรีวิวตรงนี้ไปใส่ไว้ในเมนูนะครับ ถ้าเราต้องการครับ หรือถ้าใครไม่ใช้ ใครจะใช้บทความรีวิวเหมือนเดิมก็ปิด option เมื่อกี้ไปครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับเราลงมาข้างล่างไปที่ Product Review แบบนี้ ตรงนี้เราคลิก 1 ที เราก็ไปปิด option ตรงนี้ได้นะครับ Review Post Type เรากด No ไปก็ได้นะครับแต่ผม yes ไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ Rating Color ครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่า Default Option เนี่ยจะเป็นสีอะไร ตอนนี้เป็นสีเทาอยู่ ก็ดีอยู่แล้วนะครับ Weak Rating คือ Rating ไม่ค่อยดีเนี่ยเอาสีส้มไป ถ้า not bad ก็เอาสีเหลือง ถ้า good rating สีน้ำเงิน ถ้า very good สีเขียว นี่เราเลือกได้นะครับ อย่างเช่นถ้าน้ำเงินเราไม่ชอบโทนนี้ เราก็อาจจะปรับให้มันเข้มๆได้นะครับ แบบนี้เลือกเข้มๆได้เลยนะครับ ส่วนเขียวๆเนี่ย ถ้าเราอยากให้มันเข้มๆเราก็เลือกปุ๊บนี่เขียวเข้มไปเลยนะครับผมแบบนี้สามารถทำได้กด Save All 1 ทีเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ Typography บ้าง Typography คือ Font Color นะครับว่าจะเป็นสีอะไรถ้าเราไม่ชอบสีดำนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้ก็ได้ ตามที่เราต้องการนะครับแบบนี้ Pro Color Text หมายความว่าเจ้าข้อดีเนี่ยจะให้สีอะไร ข้อเสียสีอะไรเห็นไหมครับ เลือกได้เลย ส่วนตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะ ข้อดี แล้วก็ข้างล่างเป็นข้อเสีย ส่วน Review Border ตรงนี้นะครับ ก็คือขอบที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้นะครับ ที่เราเห็นเราลองเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ดูนะครับ เราจะได้เห็นภาพความกว้างของขอบตอนนี้เป็น 5 เราอาจจะลดเหลือ 3 แบบนี้นะครับ แล้วกด Save All Change 1 ที ส่วน option ที่เหลือถ้าใครใช้ปุ่มนะครับผม ก็สามารถไปปรับได้ตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครต้องการบอกว่า Reset Statistic ของการรีวิวเนี่ย หรือการคอมเมนต์ก็สามารถที่จะไปปรับแต่งหรือว่ากด Recalculate ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็กด Save 1 ทีเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว เราไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเราดีกว่าว่าโพสต์รีวิวอันนั้นเป็นอย่างไรครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขอบตรงนี้เป็นสีน้ำเงินอยู่ เราเปลี่ยนเป็นสีแดงไปแล้ว เดี๋ยวเราลองกด refresh 1 ทีครับ นี่พอ refresh แล้วลองมาดูกันว่าผลการรีวิวของเราเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ ขอบเป็นสีแดง นี่ถ้าเกิดว่าพอใช้ได้เป็นสีน้ำเงินตามที่เราเซตไว้ สีสันเห็นไหมครับ ความจุความทนทานมาแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้อดีข้อเสีย ตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ ทีนี้พอ leave a reply ปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันมีดาวให้เราใส่นี่คือ star rating ครับถ้าผมใส่เป็น 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาว แล้วคอมเมนต์บอกว่าไม่ไหวอ่ะแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็กด post comment 1 ทีครับพอเรา post comment นะครับผมก็จะได้รีวิวมาแล้วนี่สีสันความจุความทนทานรีวิวของคนรีวิวนะครับ อันนี้เขาก็จะมาคำนวณครับเห็นไหมครับ พอเรา weight ไป 50%เขาก็เอาสิ่งที่เรารีวิวไว้กับสิ่งที่คนดูรีวิว เอามาคำนวณกัน แล้วก็ลดคะแนนเรานั่นเองครับ ทีนี้ครับถ้าใครจะใช้ post type review เนี่ยตรงนี้โดยตรงก็ได้นะครับ เราอาจจะเพิ่มหมวดหมู่ของการรีวิวไปเป็นรีวิว category ตรงนี้อย่างเช่น เดี๋ยวผมคลิกที่นี่1ทีแล้วกันครับผม พอคลิกมาแล้วนะครับ เราก็ตั้งหมวดได้อย่างเช่นรีวิวเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ slug ไปนะครับ electric เสร็จแล้วเราก็กด add new review category มันก็จะเข้าไปอยู่ด้านขวานะครับเราอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับรีวิวหนังอย่างนี้นะครับผมนี่ เสร็จแล้วเราก็กด add new review category นะครับ หรือเราจะทำหมวดหมู่ย่อยก็ได้นะครับอย่างเช่น หนังตลกนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เลือก parent ตรงนี้คือผู้ปกครองของมันนะครับ ก็คืออยากจะให้เราเป็นหมวดหมู่ย่อยของอันไหนก็เลือกตรงนี้ถ้าเกิดหนังตลกเป็นหมวดหมู่ย่อยของรีวิวหนังก็เลือกไปนะครับผม แล้วก็กด add new review category 1 ทีครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเข้ามาสู่ด้านข้างแล้วก็เป็นหมวดหมู่ย่อยแล้ว ต่อมานะครับ เอาหนังผจญภัยนะครับผม เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ adventure เสร็จแล้วเราก็เอาเป็นอยู่ภายใต้รีวิวหนังเหมือนเดิม แล้วก็กด add new review category แบบนี้เรียบร้อยนะครับผม แล้วลองไปสร้างรีวิวกันหน่อย อย่างเช่นเรา add new review เข้าไปนะครับ เราก็จะสามารถที่จะใส่รีวิวเข้าไปได้ แล้วก็เห็นได้ว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเหมือนเดิม ทีนี้ is post is a review เราก็ต้องเปิดเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็ต้องใส่ product review ลงไปนะครับ แต่ว่า product เนี่ยเราไม่ต้องใส่ชื่อแล้ว เพราะว่าชื่อของเราก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผมชื่อของบทความนะครับ อย่างเช่นรีวิวหนังตลกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปนะครับตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ผมใส่ไว้แค่นี้แล้วกัน แล้วเราก็เลือก image เลยนะครับผมเลือก image รูปภาพของ product มาซิเป็นอย่างไรนะครับผมเราเลือกรูปภาพสมมุติว่าเป็นนี้แล้วกันนะครับ รูปภาพเป็นอย่างนี้ ตรงนี้นะครับก็จะมีแถบ setting อยู่ ก็จะมี document อยู่เช่นกัน document ก็จะมี feature image อยู่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราลองเซตให้มันแตกต่างกันก็ได้นะครับ เอาเป็นรูปรถละกันนะครับ ผมจะได้แตกต่างกัน แล้วเราก็กลับไปที่ star เหมือนเดิม star เนี่ย option เหมือนเดิมเลยครับ ดูซิว่าคะแนนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เอาราคาก่อน หนังตลกราคาเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ใส่ราคานะครับผมก็ทำได้เช่นกัน แล้วก็เว้นว่างเอาไว้ Product Option นะครับ หมายความว่าจะมีหัวข้ออะไรบ้างอย่างเช่นความสนุกนะครับผมเอาไปเลยนี่นะครับเต็ม 10 คะแนน option ต่อมานะครับ ความสวยงามเอาไปเลย 80 คะแนนอย่างนี้นะครับเอา2หัวข้อแล้วกันนะครับ pro con ก็ข้อดีข้อเสียแล้วก็เขียนไปนะครับผมเราจะบอกว่าเนื้อหาสั้นไปหน่อยอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น con นะครับผมโทษที เดี๋ยวเราลบก่อนนะครับผมเนื้อเรื่องสนุกแบบนี้ดีกว่าครับส่วน con เนี่ยเราก็บอกว่าเนื้อหาสั้นไปหน่อย เมื่อกี้ผม Copy ไว้ละขอเพจเลยละกัน แล้วก็กด Publish 2 ทีครับ ปึ้งปึ้งตรงนี้ ทีนี้ครับพอเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ Publish เสร็จแล้ว มันไม่อยู่ในเมนู เราเอาไปใส่เมนูกันดีกว่านะครับผมเราออกไปที่ตัว Wordpress ตัวนี้นะครับผม View Post เราคลิก 1 ที พอคลิกแล้วนะครับ ไปที่นี่ครับผม Appearance แล้วก็เมนูนะครับ เพื่อเอารีวิวของเราไปใส่เมนูนั่นเอง เราไปที่เมนูตรงนี้ครับ พอมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เราทำงานกับ main menu อยู่ ถ้าเราไม่ได้ทำงานกับ main menu นะครับ อย่างเช่นเราอยู่ที่ sidebar menu หรืออะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องเลือกก่อนทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เลือกให้มันถูกอันที่เราต้องการ เราเลือก main ก่อน แล้วเราก็กด select 1 ทีนะครับผม เพราะว่าผมต้องการเอาเมนูนี้ไปอยู่ในเมนูหลักของเว็บนั่นเองพอเราเลือกมาแล้วเดี๋ยวเราปิดกล่องก่อน มันก็จะมีกล่องรีวิวโผล่ขึ้นมาครับ ถ้าเราเปิด option นี้ไว้นะครับผม กล่องรีวิวเนี่ยพอคลิกมาแล้ว มันก็จะมีหมวดหมู่รีวิวขึ้นมาให้เราเลือกนะครับผมอันนี้คือรีวิวนะครับ ไม่ใช่รีวิว category ถ้ารีวิว category ตรงนี้รีวิวก็คือตัวโพสต์รีวิวนะครับ แต่เราไม่เอา เราเอารีวิว category ดีกว่านะครับผมตรงนี้เราไปที่ view all ก่อน แล้วก็รีวิวทั้งหมดเลยมา ใส่ไปในเมนูหลักของเรา พอเราใส่มาแล้วก็จะอยู่อย่างนี้เราจัดสักหน่อยนะครับผมปุ๊บแล้วเรากด save เมนู1ทีครับ ทีนี้ครับเมื่อกี้เนี่ยเราสร้างโพสต์รีวิวไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้จัดมันอยู่ในหมวดหมู่ เราทำอย่างนี้ครับ เราไปที่รีวิวกันอีกที แล้วไปที่ all review ครับ คลิก1ทีครับ เราจับใส่หมวดหมู่สักหน่อย เราเอาเมาส์มาวางแล้วกด Quick Edit ได้เลยนะครับผม แล้วเราก็ติ๊กได้เลยว่าอยากอยู่หมวดไหนรีวิวหนังตลกก็เป็นรีวิวหนังกับหนังตลกนะครับผม แล้วกดอัปเดต1ที เราก็ใส่หมวดหมู่ให้มันเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นว่ารีวิว category โชว์แล้ว ทีนี้เราไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันครับว่าเมนูของเราที่เรียกมานั้นมันเป็นอย่างไรครับ ตรงนี้นะครับคือหน้าเว็บไซต์ของผมครับเขาจะมี Home Blog About Calendar Contact นะครับผม เดี๋ยวเราลองกด refresh 1ทีครับตรงนี้ กด refresh แล้วนะครับ จะมีรีวิวหนังอยู่เห็นไหมครับ เราก็เอารีวิวหนังแล้วไปที่หนังตลกครับ เราคลิก1ทีครับ ตรงนี้มันคือหมวดหมู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีหลายรีวิว มันก็จะมีรีวิวอื่นๆ ต่อท้ายไปด้วย แต่นี้เรามีรีวิวเดียว เราก็คลิกเข้าไปดูก่อนนะครับ เราคลิกเลย พอคลิกมาแล้วนะครับรีวิวหนังตลกเห็นไหมครับ Feature Image เหมือนเดิมเราใส่รูปภาพรถเอาไว้ ส่วนหนังตลกของเรานี่เราใส่รูปภาพนี้เอาไว้นะครับผมก็จะเห็นแบบนี้ เห็นไหมครับว่าความสนุกของเรานะครับผมเมื่อกี้เราอาจจะใส่คะแนนผิดไปหน่อยนะครับผมเราให้ 10 คะแนนนะครับ จริงๆเนี่ยมันต้องให้เป็นสเกล100นะครับผมถ้าให้ 10 คะแนนหมายถึง1ส่วน10 ก็คือ 0.5 เต็ม 5 นั่นเองครับเราต้องให้100นะครับผมเมื่อกี้ส่วนอันนี้เราให้ไป 80 มันก็จะเป็น 4 นะครับผมนี่ข้อดีข้อเสียก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำรีวิว product นั่นเองครับ สังเกตว่าเราสามารถที่จะรีวิวได้ในบทความของเราเลย หรือเราจะเปิด option ใช้การสร้างรีวิวเองได้นั่นเองครับสำหรับการสร้างรีวิวเองแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดหมวดหมู่ให้มันได้ด้วย ก็เหมือนกับเรากำหนดหมวดหมู่ของบทความของเราเลย ใช้หลักการเดียวกันครับ แล้วเราก็สามารถนำหมวดหมู่เหล่านั้นมาใส่ไว้ในเมนูของเว็บไซต์ของเราได้อีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นวิธีการสร้าง Product Review กันแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ยากเลยนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วย เพื่อเวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆมานะครับ เราก็จะได้รู้ทันทีนะครับ กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ